สวัสดีค่ะพบกับช่องโหราวาไรตี้และดิฉันแพรวพยากรณ์ค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะจะเป็นการพยากรณ์ดวงรายสัปดาห์ประจำที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม ถึงวันที่ หก พฤศจิกายน สองห้าหกห้า ให้กับชาวลัคนาราศีพฤษภค่ะ ซึ่งคลิปนี้นะคะจะเป็นการพยากรณ์โดยใช้หลักการลัคนาตามหลักโหราศาสตร์ไทยค่ะ แต่ถ้าคุณไม่ทราบลัคนาคุณก็สามารถใช้ราศีในการรับฟังได้นะคะ สำหรับชาวลัคนาราศีพฤษภในสัปดาห์นี้ค่ะดาวมฤตยูยังโคจรทับลัคนาราศีพฤษภอยู่นะคะ และมีดาวสามดวงไปโคจรอยู่ร่วมกันในภพอริค่ะ หนึ่งในนั้นก็คือดาวศุกร์ดาวประจำตัวของชาวลัคนาราศีพฤษภนะคะ ดาวศุกร์นั้นโคจรได้มาตรฐานเกษตราธิบดี อยู่ร่วมกับดาวอาทิตย์คู่สมพลเจ้าเรือนพันธุ และดาวพุธคู่ธาตุน้ำเจ้าเรือนกระดุมพระเรือนการเงินและเจ้าเรือนปุตตะค่ะ และดาวทั้งสามดวงนะคะ ก็ยังโคจรเล็งกับดาวราหูเจ้าเรือนการงานของชาวลัคนาราศีพฤษภนะคะที่โคจรไปเทวีโชคไปอยู่ในภพวินาศค่ะ ส่งผลให้ชาวลัคนาราศีพฤษภนะคะ จะมีความกระตือรือร้นในตัวเองค่ะ ทำให้การงานของคุณนะคะ มีความก้าวหน้าเกิดขึ้น สามารถเรียนรู้งานต่างๆได้อย่างรวดเร็ว มีงานเข้ามาให้คุณรับผิดชอบมากขึ้นค่ะ และหากชาวลัคนาราศีพฤษภนะคะ ทำงานที่เกี่ยวข้องกับต่างประเทศก็จะดีมากค่ะ เพราะการงานต่างๆของคุณนั้นจะมีความราบรื่น แล้วก็ได้รับการช่วยเหลืออย่างดีค่ะ แต่ทั้งนี้นะคะ ถ้างานของชาวลัคนาราศีพฤษภไม่ได้เกี่ยวข้องกับต่างประเทศนะคะ สัปดาห์นี้อาจจะมีเรื่องของปัญหาจุกจิกยุ่งยากใจในเรื่องงานให้คุณต้องแก้ไขจัดการค่อนข้างเยอะค่ะ หรืออาจจะมีปัญหากับคนรอบๆข้างรอบๆตัวในที่ทำงานนะคะ ทำให้คุณนะคะต้องระวังในเรื่องของการสื่อสาร ระวังในเรื่องของการใช้คำพูดค่ะ จะพูดจะสื่อสารอะไรออกไปนะคะ ต้องคิดให้ดีก่อนพูด รวมทั้งนะคะ คุณยังคงต้องระวังในเรื่องของเอกสารสัญญาต่างๆด้วยค่ะเพราะอาจจะมีผิดพลาดต้องมาแก้ไขในภายหลังได้นะคะ และระวังสุขภาพร่างกายแล้วก็เรื่องของอุบัติเหตุด้วยนะคะ ส่วนในเรื่องการเงินของชาวลัคนาราศีพฤษภในสัปดาห์นี้ค่ะ ดาวพฤหัสบดีเจ้าเรือนลาภะและเจ้าเรือนมรณะนะคะ ยังโคจรเกษตราธิบดีอยู่ในภพลาภะในตำแหน่งโยกหลังลัคนาค่ะ ส่วนดาวพุธเจ้าเรือนการเงินไปโคจรอยู่ในภพอรินะคะ และมีดาวอังคารเจ้าเรือนปัตตนิและเจ้าเรือนวินาศโคจรอยู่ในภพกระดุมพระเรือนการเงินส่งผลให้ในสัปดาห์นี้เรื่องรายได้รายรับของชาวลัคนาราศีพฤษภนั้นยังอยู่ในเกณฑ์ที่ดีค่ะ จะมีโชคดีทางด้านการเงิน ได้เงินก้อนนะคะ หรือว่าได้ปรับเงินเดือนค่ะ แต่ในเรื่องรายจ่ายของชาวลัคนาราศีพฤษภในสัปดาห์นี้ก็ถือว่าค่อนข้างเยอะทีเดียวค่ะ และรายจ่ายส่วนใหญ่ในสัปดาห์นี้จะเป็นเรื่องของการนำเงินไปใช้แก้ปัญหาต่างๆนะคะ ดังนั้นชาวลัคนาราศีพฤษภต้องมีการบริหารจัดการในเรื่องของการเงินให้ดีๆด้วยนะคะ และส่วนในเรื่องความรักของชาวลัคนาราศีพฤษภในสัปดาห์นี้ค่ะ สำหรับชาวลัคนาราศีพฤษภที่ยังโสดนะคะ หากมีคนเข้ามาจีบมาชอบคุณต้องพยายามศึกษาดูให้ดีๆก่อนตัดสินใจค่ะ เพราะสัมพันธภาพในช่วงนี้นะคะ มักจะเป็นการคบหากันแบบมีเรื่องผลประโยชน์เข้ามาเกี่ยวข้องค่ะ แล้วก็ให้ระวังจะไปเจอกับปัญหารักซ้อนด้วยนะคะ ส่วนคนที่มีคนรักมีคู่มีครอบครัวอยู่แล้ว ความรักยังไม่ค่อยราบรื่นมากนักค่ะ ระวังจะมีปัญหาจุกจิกใจในเรื่องของเงินทองนะคะ ระวังในเรื่องของค่าใช้จ่ายครัวเรือนที่ไม่เพียงพอค่ะ จะทำให้มีปัญหา หรือคู่ครองคนรักมารบกวนเงินคุณมากเกินไปนะคะ ก็ขอให้ชาวลัคนาราศีพฤษภทุกท่านโชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ
และถ้าคุณชอบคลิปคำพยากรณ์นี้นะคะ ก็ช่วยกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้โหราวาไรตี้และแพรวพยากรณ์ด้วยนะคะ แต่ถ้าคุณอยากรับฟังคำพยากรณ์จากช่องโหราวาไรตี้ กดติดตามเอาไว้นะคะ เพราะเราจะลงคลิปคำพยากรณ์ให้คุณฟังทุกสัปดาห์ค่ะ